สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นป .4 นะครับ วันนี้เรามาเรียนต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ฟังให้จบนะครับ เราจะมีการบ้านอยู่ท้ายคลิปนะครับ การบ้านวันนี้ง่ายมาก อยากให้นักเรียนฟังให้จบก่อนแล้วค่อยไปดูการบ้าน นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องศาสนาต่างๆนะครับ เนื่องจากในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย นะครับ เราเรียนศาสนาพุทธ ครั้งนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องศาสนาคริสต์นะครับ กับอิสลาม นะครับ เป็นเนื้อหาที่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จะอยู่ที่หน้า นะครับ จะอยู่ที่หน้า 10 นะครับ กับ 11 นะครับ เป็นเนื้อหาสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ที่นักเรียนจะได้เรียน นะครับ โอเค นะครับคริสตศาสนาเนี่ยนะครับ เป็นศาสนาที่เกิด ในทวีปเอเชีย หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ไม่ใช่เกิดในยุโรปเหรอ เห็นคนที่เป็นฝรั่งนับถือศาสนาคริสต์กันเยอะ ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับ เกิดในทวีปเอเชียเหมือนกันนะครับ เกิดที่ประเทศอิสราเอลตรงดินแดนปาเลสไตน์นะครับ ศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นศาสนาที่มีระยะเวลาที่ยาวนานนะครับเอาพูดจริงๆก็มีระยะเวลา ตั้งแต่เริ่มต้นของความเชื่อนี้นะครับ ก็ 6,000 ปี นะครับ พระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นช่วงหลังนะครับ เป็นช่วง 2,000 ปีที่ผ่านมานะครับ คริสตศาสนานะครับ ก็ วันนี้ที่เราจะเรียนกัน เรียนเกี่ยวกับเรื่องพระเยซูนะครับ ประวัติของพระเยซูนะครับ แล้วก็ หลักธรรมคำสอนสั้นๆ ง่ายๆ ที่เราพอเข้าใจได้นะครับ อันนี้จะเป็นดินแดนอิสราเอลนะครับดินแดนอิสราเอลนะครับ กับดินแดนปาเลสไตน์นักเรียนเห็นโดมสีทองทองที่มีหลังคาทองทองไหมครับ ตรงนั้นเนี่ยเป็นดินแดนปาเลสไตน์ นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น อิสราเอลนะครับ ตรงดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยชาวอิสลามจะค่อนข้างอยู่เยอะนิดนึงนะครับ ส่วนตรง แถวอิสราเอลเนี่ยก็จะเป็น ชาวยิวนะครับ เดี๋ยวนักเรียนโตไปนักเรียนจะรู้ว่าชาวยิวคืออะไรนะครับ ประวัติของพระเยซูคริสต์นะครับ พระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับเขาจะบอกนักเรียนจะรู้จักในวันคริสต์มาส ภาพนี้เนี่ยจะสื่อถึงวันคริสต์มาสเลยเป็นวันที่ พระเยซูคริสต์เกิดนะครับ จริงๆแล้ววันคริสต์มาสเนี่ยตรงกับวันที่ 25 ธันวาคม นะครับ วันที่ 25 ธันวาคมเนี่ยนะครับ ก็เป็นวันคริสต์มาสเป็นวันที่พระเยซูลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ นะครับ ก่อนที่จะมีพระเยซูเกิดเนี่ยนะครับ มีคำทำนายเรื่องพระเยซู มานานแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ พระเจ้าของชาวคริสต์เนี่ยเขาจะไม่ได้เรียกว่า พระเยซู นะครับเราจะเรียกว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าสูงสุดนั่นเองนะครับ ได้มีการทำนายว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับจะเป็นพระเจ้ามาในลักษณะของมนุษย์ นะครับมาเกิดเป็นพระเจ้าเพื่อไถ่บาปคนทุกคนนะครับ แล้วคำทำนายก็มาตรงกับวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ พระเยซูเนี่ยประสูติที่เมืองเบธเลเฮมนะครับ ประเทศอิสราเอลนะครับในกรุงเยรูซาเล็มนะครับ คือดินแดนปาเลสไตน์ นะฮะ บิดาของพระเยซูเนี่ยนะครับชื่อโยเซฟมารดานะครับชื่อมารีหรือมาเรียนั่นเองนั่นนะครับ พระเยซูคริสต์เนี่ยในวัยเด็กค่อนข้างเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดนะครับแล้วก็ ชอบไปเขาเรียกว่าไป สมัยนั้นเขาเรียกว่าพระวิหารนะครับ บ่อยๆนะครับ ไปพระวิหารคนที่เขาสร้างขึ้นเพื่อถวายเกียรติพระเจ้านะครับ แล้วก็มีการตอบคำถามอย่างฉะฉานชาญฉลาดนะครับ ตรงกับในหลักธรรมคำสอนนะครับในความเชื่อสมัยนั้นเมื่อก่อนเราไม่ได้เรียกตรงนั้นว่าไบเบิลนะครับเราเรียกว่าทอรา นะครับทอราปัจจุบัน นะครับชาวคริสต์เรียกว่าไบเบิล นะครับ ทอรานี่คือก็จะเป็นกฎหมายชาวยิวโบราณเลยนะครับ แล้วก็จะไม่ขัดกับหลักข้อเชื่อของพระเจ้านะครับ พระเยซูนะครับพอมาเกิดมานะครับ พออายุได้33ปี นะครับพระเยซูก็ประกาศความเชื่อของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระเจ้าที่เกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อไถ่บาปคนทุกคน นะครับคนที่เชื่อพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าก็จะได้ขึ้นในวันสุดท้ายจะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพระองค์ นะครับ พระเยซูเนี่ยสอนให้มนุษย์เนี่ยมีความรัก นะครับมีคำสอนหนึ่งที่พระเยซูได้สอนนะครับ คือรักเพื่อนบ้านให้เหมือนรักตนเองนะครับนี่คือหลักข้อเชื่อหนึ่งและอีก ข้อเชื่อหนึ่งนะครับเป็นข้อเชื่อใหญ่ก็คือ จงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดนะครับ แล้วก็พระเยซูเนี่ยนะครับก็ได้เผยแพร่หลักธรรมคำสอนไปทั่วอิสราเอลเลยนะครับจนมีคนเนี่ยคิดใส่ร้ายพระองค์ว่าพระองค์จะเป็นกบฏ นะครับ และพระองค์ก็รู้อยู่แล้วว่าพระองค์เนี่ยจะต้องโดนประหารแต่พระองค์ไม่เคยคิดหนีนะครับเพราะว่าพระองค์ยืนยันว่าพระองค์ไม่ได้ทำอะไรผิด สุดท้ายแล้วนะครับก็มีคนที่อิจฉาพระองค์เนี่ย จับพระองค์ไปประหารชีวิตนะครับ โดยการตรึงกางเขน นะครับโดย คิดว่าพระองค์เป็นกบฏนะครับจะมาเป็นกษัตริย์นะครับคน ประทุษร้ายกษัตริย์ของอิสราเอลนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับพระองค์แค่ต้องการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนเฉยๆ นะครับ ต่อมานะครับหลังจากพระเยซูตายได้3วันนะครับมันมีคำทำนายว่าหลังจากพระองค์ตายได้3วันพระองค์จะฟื้นขึ้นจากความตาย แล้วก็พระองค์ก็ฟื้นขึ้นจากความตายนะครับ ตามความเชื่อของชาวคริสต์นะครับ แล้วก็มีการหาข้อมูลกันมากมายว่าพระองค์ฟื้นจากความตายจริงหรือไม่นะครับ สุดท้ายนะครับในความเชื่อของชาวคริสต์จะเชื่อว่าพระองค์ฟื้นจากความตายจริงๆนะครับแล้วก็ สัญลักษณ์ของวันอีสเตอร์นะครับที่เกี่ยวกับการฟื้นคืนจากความตายก็คือไข่นะครับ เพราะฉะนั้นในเทศกาลอีสเตอร์เนี่ยนะครับก็จะมีการเก็บไข่กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทศกาลสำคัญของชาวคริสต์นะครับจะมี2เหตุการณ์ใหญ่ๆนะครับ1คริสต์มาส2อีสเตอร์ วันคริสต์มาสจะสื่อถึงวันที่พระเยซูเกิดนะครับ ส่วนวันอีสเตอร์นะครับก็จะ เกี่ยวกับวันที่พระเยซูฟื้นคืนพระชนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คนที่มีความเชื่อที่เป็นชาวคริสต์ทั้งหลายเนี่ยเชื่อว่า นะครับพระ เยซูฟื้นขึ้นจากความตายนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับสาวกของพระองค์เนี่ย40 วัน ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ต่อหน้าคน500 คนนะครับนี่เป็นความเชื่อของชาวคริสต์นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาอิสลามนะครับ ถ้าพูดถึงว่าศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับก็จะมีเกี่ยวกับประเทศไทยด้วยนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยจะมี3จังหวัดที่มีชาวอิสลามเป็นจำนวนมาก นะครับก็จะมีนะครับปัตตานี ยะลา นาราธิวาสนะครับเนื่องจาก3จังหวัดนี้เนี่ยติดกับมาเลเซียด้วย มาเลเซียเนี่ยนะครับก็เป็นรัฐอิสลามเหมือนกันนะครับ อันนี้คือวิถีชีวิตของชาวอิสลามนะครับในจังหวัด3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับมีการแต่งกายแบบชาวอิสลามนะครับ มีฮิญาบในการคลุมศีรษะ นะครับผู้ชายก็จะมีหมวกนะครับในการคลุมศีรษะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นภาพเกี่ยวกับ วิถีชีวิตของชาวอิสลามนะครับ ศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับศาสดาของศาสนาอิสลามเนี่ยก็คือนบีมูฮัมหมัดนะครับนบีมูฮัมหมัดเนี่ยนะครับก็เกิดที่นครเมกกะนี่คือนครเมกกะในภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยแหละครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับพระองค์นบีมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นชาวอาหรับนะครับประสูติที่นครเมกกะประเทศซาอุดีอาระเบีย นะครับเมื่อวันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 1113 นะครับเป็นบุตรคนเดียวของอับดุลเลาะห์และอามีนะห์นะครับนบีมูฮัมหมัดนะครับก็ได้ออกประกาศศาสนาของพระองค์นะครับเป็น เวลา 23 ปีนะครับหลังจากนั้นพระองค์ก็สิ้นพระชน ในเวลาสิ้นพระชนเมื่ออายุ 63 ปีนะครับ ความเชื่อเนี่ยครับของชาวคริสต์กับอิสลามเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมาจากต้นตอเดียวกันนะครับถ้าใครได้ศึกษาความเชื่อของคริสต์และอิสลามนะครับก็จะมี พระคัมภีร์5เล่มแรกที่เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้คือพิธีละหมาดนะครับ ชาวอิสลามจะละหมาดวันละ5เวลานะครับได้แก่ นะครับเช้ามืดนะครับ เช้า กลางวันเย็นแล้วก็หลังพระอาทิตย์ตกนะครับ นี่คือการบ้านนะครับนักเรียนให้พิมพ์ นะครับชื่อนามสกุลตามด้วยคำว่าได้รับฟังแล้ว นะครับถ้าเป็นผู้ชายก็ได้รับฟังแล้วครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ได้รับฟังแล้วค่ะนะครับอย่าลืมพิมพ์ชื่อนามสกุลด้วยนะครับวันนี้การบ้านง่ายมากเลยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอสวัสดีครับ